ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนปั้น นี่นะคะก็เป็นไอศครีมอย่างที่บอกกับคลิปที่แล้ว by น้องคุกกี้รันนะคะ ดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันก่อนเลยอย่างแรกใช่ไหมคะเป็นช้อนตวงแต่เราจะขอใช้เป็นรุ่นเล็กที่สุดแล้วกันนะคะ แล้วก็ดินค่ะ แล้วก็แปรงสีฟัน แล้วก็อันนี้เป็นสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะคะไม้บรรทัดค่ะมาดูวิธีทำกันเลย ค่ะ ก็มาดูอย่างที่บอกนะคะคือมาดูวิธีทำ ก็อันนี้ค่ะ ใช้เป็นอันแบบเล็กนะคะ กดลงไปค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะไปค่ะ ก็พอกดลงไปปุ๊บนะคะ ก็กดนี้เลยจับมันกดนี้ แล้วค่ะ ไม่ใช่จบแค่นี้นะคะ ให้เราใช้ไม้บรรทัดนี้นะคะขูดนี้ค่ะ ให้เป็นรอยอย่างนี้ นิดนึงบางจุดเล็กๆนะคะ ชุบๆรอบๆเอาประมาณนี้นะคะรอบๆ ค่ะ ก็เราจะให้ดูตอนเสร็จเลยดีกว่า ทำให้หมดเวลาต่างมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันถูๆค่ะ เอาแรงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวมันหักมันบูบี้อะไร แต่ก็อย่า กดมาก สังเกตนะคะว่ามันจะบุบๆเห็นไหมคะ และค่ะดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่า ค่ะ ก็นี่คือตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นไหมคะเรานี่เราเคลือบแล้วนะคะ มันก็จะเป็นปุ่มของจริงกับอันนี้เลยแต่อันนี้จะเห็นไม่ชัดนะคะเพราะมันเป็นสายรุ้งแต่วันนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ซิลิโคนคิดค่ะ ก็จบคลิปลงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายเลย